ไหนด้วย
โอ้โห
อันนี้มันที่ใหม่
เดี๋ยวพี่จะดูไปที่
จ้ะ อืม
Google ที่พี่ save ไอ้ไอ้อะไรค้นหาชื่อเรื่อง
สีเข้ม
โอ้ว้าว อันนี้สวยจัง
เดี๋ยวตกข้างหลังนะคุณ
นาที
อันนี้นาคีใช่ไหม
คุณครับ
จ้าดอกพุดตาล
ผืนเท่าไหร่จ๊ะตัวนี้
ได้ราคาเดิมค่ะ
สวยเนาะนาคีโอ้อันนี้หนาจนหน้าเหยียบจนหนาเลย
อารมณ์มาดูมาดูไหมคะ
ว้ายเราชอบตัวนี้ อันนี้เขาม่วงแบบไหนนี่
ม่วง ม่วงองค์ปัจจุบันนะคะ
เอ่อม่วงอ๋อม่วงพระราชินีใช่ไหม
จ้ะ
ตหนูว่าถ้าเป็นม่วงแบบนั้นน่ะแม่เราจะดูแก่ไหมถ้าไปตัดเป็นเสื้อ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะดูเป็น
สว่างนิดหนึ่ง
เออมันจะดูสว่าง
ตัวนั้นเข้มแต่ก็สวยมันสวยคนละแบบเด้
เออมันเข้มแต่ทีนี้แม่เราไม่ใช่คนขาวไงถ้าคนขาวเหมือนคนจีนมันจะดูไปแบบหนึ่งเด้
ใช่ไม่ใส่สีนี้จะสว่างกว่า
ถ้าไม่ใส่สีนี้จะสว่างกว่า